สวัสดีสาวกนักกระโดดทุกคนกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Tower of Misery นะครับคุณผู้ชมหรือว่าหอคอยแห่งความทุกข์ยากนั่นเองนะครับ ถ้าเกิดเราไปแปลไทยอะนะ Tower of Hell นะครับเราก็ผ่านมาแล้วนะครับคือเราเคยชนะ Tower of Hell มาแล้วเว้ยถึงแม้มันจะมี อมตะก็เถอะนะคือยอดไลค์นะครับสำหรับแบบนี้คือ 470,000 นะครับยอด dislike อยู่แค่ 120,000 เองนะ คือมันก็ค่อนข้างห่างกันเยอะพอสมควรนะคุณผู้ชมคือ map กระโดด map ที่ทำให้หัวร้อนเนี่ยส่วนมากนะครับ dislike มันจะมาประมาณครึ่งหลอดเลย <laughs> อุ้ยเกมนี้มีภาษาไทยด้วยว่ะคือเขาแปลไทยมาให้ประเทศผู้ยากไร้อย่างประเทศเรา <laughs> โหมดยากได้อัปเดตแล้วกับเวอร์ชันปัจจุบันของเกมนี้โอเคมีโหมดยากด้วยเหรอ แล้วคือเสียงเพลงแม่งปิดตรงไหนวะชิบหาย shop ไม่ใช่ปกติเสียงเพลงมันจะอยู่ตามมุม อ๋อไม่นะต้องมานั่ง ปิดเสียงเองแล้วโอเคครับคือผมต้องมานั่งใส่เสียงเพลงเองนะคุณผู้ชมไม่รู้ว่าเพลงแต่ละเพลงมันติดลิขสิทธิ์หรือเปล่าเนี่ยอันนี้คือโดนแล้วตายเหรอ ไม่ใช่ <laughs> คิวโดนแล้วตายเดินหลบทำไม <laughs> โอเคผมว่ามันก็น่าจะคล้าย Tower of Hell ป่ะ น่าจะนะครับประสบการณ์3นี่คืออะไรวะประสบการณ์5เดี๋ยวโอ้ยเฮ้ยทำไมมันกระโดดกระโดดยังไงขึ้นเดี๋ยว <laughs> ได้อ๋อมันต้องไปกระโดดจากตรงอ๋อผู้หญิงคนเมื่อกี้เฮ้ยอันนี้คือหอคอยเหี้ยอะไรวะ ขอไปในคำหยาบนะโอเคต้องกระโดดจากตรงนี้1 2ฮึบอุ้ย ชิดไม่ได้ถอยมาฮึบฮึบเฮ้ยหัวกู อ๋อต้องถอยหลังคุณผู้ชมครับถอยหลัง หอคอยนี้แม่งถอยหลัง1 2ฮึบสวย อันนี้ต้องกระโดดไปเรื่อยโอเคอย่าไปเดินย้อน1 1 1 1 1แล้วก็2 3คือตรงนี้มันต้องกระโดดยังไงก่อนเดี๋ยว คืออ๋อหรือว่าต้องมาชิดมุมเลยวะ ใช่แน่มันสวยแม่หนูคนนี้บอกใบ้เรา จะ ไม่ได้ถอยออกมาถอยโอเค1 2ฮึบโอเคเฮ้ยโหเสียเหมือนกันนะถ้าไปเล่นไป ยังไม่ตกเฮ้ยจะ เป็นไงแล้วไม่รู้ว่าเกมนี้ไม่ใช่เกมนี้ไม่รู้โอ้ ไม่รู้ว่าแบบนี้มันมี save หรือเปล่านะคุณผู้ชมโอเคเพื่อนเราไปโดนเลเซอร์หน่อยว่าโดนแล้วมันจะตายไหม เฮ้ยถ้าเขาหลบอย่างนั้นก็แสดงว่าต้องตายป่ะอีก10 วิคืออะไรวะแป๊บนึง map จะรีเหรอโอ้โหโดนแล้วตาย ค่าประสบการณ์นะครับ 31/50 อ๋อมันคือเลเวลเหรอ คือเขาแปลไทยมันครับก็คือ EXP แหละนะโอเคอันนี้รอ generate map ใหม่ก่อนครับมาแล้ว map นี้นะครับมีเวลา5นาทีนะครับในการปีนนะครับคุณผู้ชมเกาะหลังผมมานะครับแล้วก็เอาใจช่วยผมด้วยนะโอเค ที่สำคัญนะครับอย่าลืมกดไลค์ถ้าเกิดคุณผู้ชมไม่กดไลค์เนี่ยผมจะตกง่ายไว้จะตกบ่อย <laughs> ขอไลค์ตรงนี้นะครับรู้สึกว่าต้องกระโดดไปข้างๆ โอเคตรงนี้มันต้องไม่ใช้ shift lock หรือเปล่าหรือว่าต้องใช้วะจุ๊บ เดี๋ยวผมจะลองไม่ใช้ shift lock ดูนะครับตรงนี้1 2ฮึบมันต้องไม่ใช้สวยถ้าไม่ใช้มันจะกระโดดง่ายกว่านะครับถ้าเกิดเจอไอ้แบบทางที่เราต้องโยกตัวอย่างเงี้ย ไปได้ยาวๆได้ยาวคุณผู้ชมตอนแรกมันยังง่ายอยู่มันเฮ้ยคิวเนี่ยตกแล้ว สำหรับคุณผู้ชมคนไหนนะครับที่มีแมพกระโดดน่าสนใจนะครับอย่าลืมที่จะคอมเมนต์เอาไว้นะครับเดี๋ยวผมจะไปตามเล่นนะตรงนี้ไปยังไงก่อนเฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว ใจเย็นใจเย็นลูกโอเคตรงนี้แล้วอุ้ยกูผ่านมาได้ไง What the fuck แป๊บนึงกูผมขอพักหายใจก่อนคุณผู้ชม น้ำลายกระเด็นเต็มไมค์เลยชิบหาย ตรงนี้ก็ไปดิครับอุ้ย เมื่อกี้ที่ผมตกนี่คือผมตั้งใจตกเว้ยเพื่อที่จะมาลองตรงนี้ไงว่าเมื่อกี้ผมไม่ได้ฟุก จะมาลองตรงนี้คุณผู้ชมดู น้ำตากูจะไหล มาดิผมจะ
Oh shit. Here we go again.
อยู่ดีๆใครแม่งไม่ใช้ไอเทมกระโดดสูงไว้บ้าคือดูดิผมเลยกะจังหวะไม่ถูกเว้ยเมื่อกี้คือแบบกำลังเหวอเลยอยู่ดีทำไมกดกระโดดนิดเดียวทำไมมันพุ่งไปแบบพุ่งไปขนาดนั้นวะ โอเคมาลองใหม่แล้วคุณผู้ชมโอเคเราต้องกะดีๆเพราะมีไอเทมกระโดดสูงแล้ว1 2ฮึบ1 2ฮึบ1 2ฮึบเป็นไงผมบอกแล้วผมไม่ได้ฟุก สวยสวยงามเฮ้ยให้รู้เนี่ยแล้วตรงหัวใจนี่คือไอเทมอะไรวะโอเคโอเคเรามาได้ไกลกว่าเดิมแล้วคุณผู้ชมครับ หัวใจนี่คือ เหมือนว่าตายได้ปะ อุ้ย อมตะเหรอ อุ้ยสวยโอเคอย่างนี้ต้องใช้ shift lock ต้องใช้ shift lock shift lock ไหนๆเพื่อนก็ซื้ออมตะมาให้แล้วแล้วเราก็ฟุบ ฟึบแล้วก็ฟุบตรงนี้แล้วก็กระโดดมานี้ ทีนี้เราไม่ต้องกลัวเลเซอร์แล้วคุณผู้ชมใช่ไม่ว่าเลเซอร์หน้าไหนโอเคอันนี้ต้องกระโดดข้างๆครับมันจะทำให้เรามองแท่นได้ง่ายโอเค แล้วก็ไปตรงไหนต่ออุ้ยสุดแล้วเหรอ อ๋ออันนี้คือทางชนะแล้ว เอาว่า ต้องขอบคุณนะครับทั้งสุภาพบุรุษและสุภาพสตรีในแบบนี้ด้วยนะครับที่ซื้อไอเทมอมตะให้นะเหลือเวลา10 วินะครับในการเข้าประตูอุ้ยแม่หนูมาเร็วเข้าประตู8 7เร็วๆโอเคผมเข้าก่อนแล้วกันไหนๆทุกคนก็ไม่ทันกันแล้วนะครับผมค่าประสบการณ์นะครับได้มา100 กว่าแล้วเมื่อกี้มีแม่หนูคนนึงนะครับเขาเข้าเส้นชัยได้แต่ว่าเขายังไม่เข้านะครับไม่รู้ว่ามันจะเหมือน Tower of Hell หรือว่าแมพกระโดดอื่นๆหรือเปล่านะที่พอเข้าเส้นชัยแล้วคือเวลามันจะเร่งขึ้นเร่งคูณ2นะครับเข้าอีกคนนึงก็เป็นคูณ3คูณ4อะไรประมาณนี้นะ ลืมไปว่าไม่มีอมตะแล้วไอ้บ้า ก็กระโดดไปโดนเลเซอร์ตายมันซะเลยโอ้ย เฮ้ยทำไมด่านนี้ยากจังเลยอ่ะอ๋อมันต้องเกาะอุ้ยโอ้โหยืนเฉยๆกูก็ตายแหละ คือเราต้องกระโดดไปแล้วก็เกาะตรงแท่นนี้เหรอโอเคเดี๋ยวผมจะลองนะครับมาเรามาลองดีกว่าว่ามันจะถูกไหมนะครับจากการที่ผมมองแบบนะคุณผู้ชมแล้วก็มานี้มานี้มานี้แล้วก็มาตรงนี้โอเคสวยขึ้นได้ปะขึ้นได้แล้วโอเคโอเคโอเคเฮ้ยถือว่าอ่านแมปเฉียบอยู่ ไปนี้ต่อครับคุณผู้ชมครับแล้วก็กระโดดกองนี้ คือผมจะขึ้นหอคอยนั้นที่ไม่มีไอเทมนี่แหละโอเคโอเคโอเคอันนี้ไปตรงตรงได้เลยใช่ปะไปตรงตรงเก็บตกใช่ปะโอเคยังได้อยู่ยังได้อยู่สำหรับตรงนี้ผมว่ามันต้องปลด shift lock ออกเว้ยมันถึงจะเล่นง่ายนะครับจุ๊บแบบนี้แล้วก็ไปแบบนี้ โอเคโอ้โหอันนี้มันแบบกระดานพลิกแบบยัก <laughs> แม่หนูแม่หนูอย่ารีบจุ๊บเฮ้ยเฮ้ยโอเคสวยอ๋อชิบชิบ โอเคขึ้นไป พักหายใจแป๊บนะครับ แม่งเหนื่อยชิบหายโอเคอีกแค่ไม่เท่าไหร่แล้วคุณผู้ชมเราก็จะถึงจุดสูงสุดของหอคอยแล้ว โอ้ยขึ้นไปขึ้นไปสวยวันนี้นะครับเราจะเข้าเส้นชัย2รอบรอบแรกนะครับแบบมี item รอบ2แบบไม่มี แย่ละ แย่ละกระโดดแบบนี้ ไม่สิ เอดี ในสุดก็ผ่านโอ้ กูผ่านได้ไงกู ผ่านได้ไงไม่รู้แต่ผ่านมาแล้วโอเคอันนี้คือที่ปาดหน้าโอ้หิวเลยมองเห็นเป็นแบบคนกำลังทำเคฟอะ มาดิครับ สวยโอเคหันข้างจะมองง่ายกว่านะครับผมถ้าเกิดผมมาตายตรงนี้นะครับคือเครื่องจะจัดเครื่องในฝีมือตัวเองมากโอเคมึงมาได้ขนาดนี้แต่ มึงจะมาตายตรงเฮ้ย และนี่คือ map ที่3แล้วนะครับที่เขา generate ขึ้นมานะครับของคลิปในวันนี้โอเค map นี้คือค่อนข้างง่ายหน่อย map เมื่อกี้คือตอนเริ่มมึงยากชิบหาย <laughs> อุ้ย ขอถอนคำพูด ขอถอนขอ ดีนะมันจะก่อให้ โอเค A D A D S A D สวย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  หัวใจผมไม่อยู่กับเนื้อกับตัวเพราะมันมาอยู่กับคุณยังไงล่ะคือมันจะมีตัวอย่างไหมว่าใครมันจะมากระโดดตรงนี้ได้บ้างเนี่ยคือถ้าเกิดผมกระโดดร่วงอีกครั้งหนึ่งคือผมปิดคลิปแล้วนะเว้ยคุณผู้ชมเฮ้ยโอเคตัวอย่างมาแล้วอ่ะไหน ตัวอย่างกูกระโดดใหม่เลย โอเคทิป